มีคำถามเนี่ยถามบูมมากๆเลยเรารู้ทุกคนแล้วว่าซื้อรถเนี่ยต้องซื้อรถเดิมซื้อรถโครงสร้างเดิมซื้อรถไม่ชนไม่คว่ำไม่น้ำท่วมไม่ก่อไม้แล้วก็ดูเล่มอะไรที่เป็นหัวใจหลักแล้วเรามองข้ามไม่ได้ทุกคนรู้ไหมอะไรเครื่องเกียร์แล้วก็อะไรส่วนควบวันนี้ก็เลยถามเนี่ยประสบการณ์จริงคนดูรถเนี่ยดูรถมากี่ปีแล้ว
ราวๆ10 กว่าปีครับ
ผมถามหน่อยดีกว่าเวลาคุณไปดูรถคันหนึ่งเนี่ยทีเนี้ยอยากรู้ว่าดูยังไงสาธิตให้ดูได้ไหม
เครื่องเดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ดูครับผมได้ครับ
ลองสตาร์ทให้ผมดูหน่อยผมอยากรู้ว่าเพราะว่าเราขายไปเนี่ยเครื่องเกียร์ต้องรับประกันอีกปีนะบอยรถบ้านเราต้องดูให้ละเอียดดูให้จบ
อย่างนี้คือโอเคใดๆปกติสตาร์ททีเดียวติดไม่ใช่ว่าแค่แค่อันนั้นไดไม่ดี
แล้วไม่ดีมันจะเป็นยังไงนะ
มันเสียงแค่แค่พอเราติดได้
อ๋อมันจะติดนานอันนั้นคือต้องไปดูไดแล้ว
ถูกต้องถ้าลูกยางท่านเครื่องไม่ดีเครื่องจะสั่นตอนสตาร์ท
ลองมาดูข้างหน้าเครื่องหน่อยเป็นไง
เราดูว่าสายพานลูกรอกอะไรนี่มันดังไหม อันนี้เสียงเงียบกริบ
ถ้าไม่ปกติจะมีเสียง
เสียงดังก๊อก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 เลย
อันนี้คือผิดปกติแล้ว
ปกติคอมแอร์เวลาเปิดนี่เสียงจะดังไหม
แล้วถ้าพูดว่าแอร์เพชรแบตเตอรี่ไฟอ่อนเงี้ยเป็นไง
สตาร์ทไม่ค่อยติดถ้าเป็นรถสมัยใหม่มันจะขึ้นหน้าปัดเลย
อ๋อโอเคแล้วต่อไปดูอะไรต่อ
ก็ดูน้ำมันเครื่องน้ำมันอะไรเนี่ยทำให้สตาร์ทไปแล้วถ้าแบบช่างโบราณ
ช่างโบราณ
บางที เขาอาจจะวัดอันนี้ว่ามีปัดออกถ้าปัดออกเยอะนี่เครื่องรวมแน่แต่อันนี้ไปปกติปัดออกเพิ่งระบาย ระบายความร้อนออกมา
พี่ดูเสร็จอันนี้คือห้องเครื่องประมาณนี้
ประมาณนี้
อันนี้คือคร่าวๆ
คร่าวๆ
ถ้าไม่มีเสียงดังควันไม่ออกตรงนี้แบตเตอรี่ไดสตาร์ทแก๊กเดียวติดนี่คือโอเคแล้ว
โอเค
เสร็จแล้วพี่ดูอะไรต่อ
ก็ดูพวกระบบไฟภายในพวกอะไรแบบนี้
ลองดูภายในดูไงผมคิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆนะแต่ว่ามันกวนใจลูกค้า
มันไม่เล็กนะไม่เล็กนะครับ
เหรอ
บางทีอะอะไรอย่าง
บางทีลูกค้าเปิดไปแอร์ไม่เย็นไงพี่บอยมัน
เนี่ยเราลองเขาไล่เปิดตั้งอันแรก ว่าเย็นไหม นี่ไหมอันสองสาม
อันนี้เป็นไงแบบเนี้ย
ปกติ
แล้วถ้าไม่ปกติเป็นยังไง
เสียงมันจะดังแล้ว
แสดงว่าเป็นที่อะไรถ้าเสียงดังอะ
คือบางทีเป็นที่คอมแอร์ก็ได้เป็นที่กรองแอร์มีขยะเยอะอะไรเยอะประมาณนั้น
แล้วอีกอย่างแอร์ไม่เย็นเกิดจากอะไร
เกิดจากน้ำยาแอร์ลูกค้าไม่เคยเช็คไม่เคยอะไรมันเคยเติมน้ำยาแอร์ด้วยเช็คด้วยแล้วก็เช็คไอ้นี่ด้วยไปฟังก์ชันของมันเนี่ย
ทำงานปกติไหม
ทำงานปกติไหมแอร์เข้าหน้าแอร์เข้าช่วงล่างแล้วก็
ใช่ไหม
ปรับกระจกอันนี้ดูกระจกมองข้าง
อันนี้คือเรียกว่าระบบไฟฟ้ารถ
ไฟฟ้ารถ
ทั้งหมด
ใช่
ว่าใช้งานปกติไหม
นี่กระจกมองข้างแล้วปรับดูใช้การได้ไหมอะไรไหมตอนทั้งก่อนซื้อและลูกค้าที่จะมาซื้อแล้วเช็คกระจกขึ้นลงนี่ขึ้นลงไหม ลองเข้าลองเหยียบคันเร่งอัตราเร่งเครื่องขึ้นไหม
อัตราเร่งดูไงอัตราเร่งดูไง
ดูว่ารอบขึ้นถึงพันไหมพันสองพันไหมเนี่ยคือไล่รอบไปเรื่อย
ยังไงยังไงยังไง
เนี่ยอัตราเร่งปกติเนี่ย
ถ้าไม่ปกติเป็นยังไง
รอบจะขึ้นไปถึงพัน
ควบเลยแสดงว่าเป็นไรละแสดงว่าเป็นไร
ควบเลย ปัญหาเรื่องเครื่องเริ่มจะมีแล้วเริ่มจะมีแล้ว อาจจะเป็นที่คอยก็ได้หัวเทียนก็ได้หัวฉีดก็ได้
อ๋อ เราต้องไปเราซื้อมาเสร็จเราต้อง recheck แหละ
ใช่ใช่
ใช่ไหม เสร็จปุ๊บทีเนี้ยแล้วเรื่องพวกประเภทเกียร์
เกียร์เราต้องลองเข้าลองขับ
ลองเข้าไงเราลองเข้าไง
ลองเข้าเกียร์หนึ่งเข้าไหม เกียร์สองเข้าไหมเบื้องต้นเกียร์สามเข้าไหมเกียร์สี่เข้าไหม
แล้วถ้าไม่โอเคมันเป็นไง
คือถ้าเกียร์มีปัญหาบางทีเกียร์สองอาจจะไม่เข้าเกียร์สามไม่เข้าเข้าได้แค่หนึ่งสอง
เรื่องเกียร์นี่น่าจะหนัก
โอ้หนักเลยถ้าเป็นเกียร์ออโต้ต้องลองว่าพอใส่เกียร์แล้วมีเสียงดังปุ๊บไหมถ้าเสียงดังเริ่มแล้วเกียร์ต้องมีปัญหาไปลองขับปุ๊บเกียร์สะดุด เนี่ยปัญหาเกียร์เริ่มแน่
มันหนักเกียร์เริ่มแล้ว
อาจจะมีตีไปเลยเกียร์พัง
เอา
ถ้าเกียร์พังแล้วผม
ต้องถอย
ถอยก่อนครับ
ต้อง
ถอย
อันนี้ประสบการณ์จริงเสร็จปุ๊บพี่บอยมาเป็นช่วงล่างใกล้จะมีปัญหาแล้วจะเป็นยังไง
มันจะดังวิ่งตามถนนกุ๊กกุ๊กกุ๊กเสียงดังเลยอันนี้ประเมินขั้นแรกเลยโช้คลูกยาง
อันนี้คือประมาณนี้ในการดูรถประเมินเสร็จพี่จะรายงานมา
ประมาณ
แบบนี้เห็นไหมครับเราซื้อรถคันหนึ่งโครงสร้างเสร็จต้องดูอะไรส่วนควบด้วยดูภายในระบบไฟด้วยเพราะว่ามันต้องพร้อมใช้
ใช่
แต่ว่าใดๆก็ตามเข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องผ่าน QC บอยรถบ้านอีกที
ถูกต้อง
recheck อีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง
แล้วก็ไปจบกันที่ไหนศูนย์ไงเข้าศูนย์จบไปเลย
ถูกต้องอันที่ผมบอกนี่คือแนะนำนะคุณไปซื้อที่ไหนก็ได้ไม่ต้องมาซื้อที่นี่แหละซื้อที่ไหนก็ได้ แต่พวกผมชัดเจนทุกอย่าง
ชัดเจนนะฝากด้วยนะครับทุกคนบอยรถบ้านเพชรบุรีรถไม่ดีที่นี่ไม่มีขายครับ